สวัสดีครับวันนี้อยู่กับผมนะฮะอนุชาซื้อขายรถหรูเช่นเคยนะครับ วันนี้มีรถเข้าใหม่นะครับ เป็น Mercedes-Benz C350e นะครับ เป็นรุ่นยอดนิยมนะครับ ตัว AMG ปี 2016 นะฮะคันนี้สีดำนะครับภายในสีดำภายนอกก็สีดำนะครับเป็นดำทั้งคันนะครับ คันนี้ตั้งขายอยู่ที่ 1,590,000 บาทนะครับ เลขไมล์น้อยนะฮะเลขไมล์ 60,000 นะครับ คือทางเราเนี่ยจะซื้อรถ ไมล์ไม่เกิน 70,000 นะครับส่วนใหญ่นะครับ คันนี้สวยจริงๆนะฮะเป็น ปลั๊กอิน เบนซินบุกปลั๊กอินนะครับ ก็เพิ่งได้มาเมื่อกี้เลยนะครับ เดี๋ยวลองดูนะครับเดี๋ยวผม ถ่ายรีวิวไปแล้วก็เทสรถไปนะครับ คันนี้ไม่เคยเข้าไฟแนนซ์นะครับคันนี้ประวัติไม่เคยเข้าไฟแนนซ์เจ้าของเดิมนี่ซื้อสด นะครับผม เจ้าของเดิมซื้อสดนะครับ ก็ สภาพอากาศตอนนี้มีฝนตก โปรยโปรยปลาย นิดหน่อยนะครับ ตอนนี้ผมวนอยู่ในหมู่บ้านนะครับโอเคผม ถ่ายรูปไว้แล้วล่ะนะครับ ถ่ายรูปไว้ให้ดูแล้วนะครับ ก็คันนี้จัดไฟแนนซ์ได้ 1,400,000 ถึง 1,450,000 นะครับ ก็ รวมเงินออกรถประมาณ 300,000 250,000 ถึง 300,000 นะครับ ถ้า ไม่อยากจัด คือจัดเต็มไม่ได้นะครับผม ต้องเรียนอย่างนี้ก่อนนะครับ ก็คันนี้ จัดได้ประมาณนี้นะครับ ก็ของ Finance SCB เป็นหลักนะครับของทางเราจะดิว SCB ไว้ครับผม ดอกเบี้ยก็ขึ้นอยู่กับหลักฐานลูกค้านะครับ 2.79 2.89 2.99 นะครับ ถ้าเครดิตดีจริงๆนะครับ ถ้าจะออกรถงบออกรถประมาณ 250,000 300,000 เนี่ยจะอยู่ประมาณนี้ นะครับผม แต่ถ้า เครดิต มีภาระ นู่นนี่นั่นนะฮะเงื่อนไขก็อาจจะเป็น3 บาทขึ้นไปนะครับ เป็นธรรมชาติของรถมือสองนะครับผมต้องเรียนอย่างนี้ก่อนนะครับ ฝากด้วยกันนะครับกับ Benz C350e AMG ปี 2016 นะครับตั้งขายอยู่ที่ราคา 1,590,000 บาทนะครับราคาอยู่ที่ 1,590,000 บาทนะครับวันนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ